นี่รถอะไรนะ นี่รถอะไรนะ
รถไฟ
รถเฟอร์รารี่ แล้วคันเนี้ย
รถเดโม
แลมโบ้เหรอ แล้วคันนี้อ่ะคันนี้อ่ะ
รถไฟ
รถเฟอร์รารี่หรอแล้วดูไงรถเฟอร์รารี่ อันนี้รถอะไรเนี่ย
รถจีเทีย
จี ที อาร์ เหรอ โหมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคันนี้คันเนี้ย
รถวีเอ็ม
เนี่ยนะ บี เอ็ม เหรอ นี่คันนี้ไม่รู้จักแน่คันเนี้ย คันนี้รถอะไร เออเอางง <laughs> นี่รถอะไร รู้จักว่า ไทอัม
อ้ำ
ไทอัม คันนี้ไม่รู้จักครับป๊าป๊า เอ๊ะมีรถคันไหนให้เดลทายอีกนะ ไม่มีแล้วอ่ะรถหมดแล้วอ่ะ